เทคนิคการตัดแต่งภาพให้สีจัดจ้าน วิธีการ 1. เปิดภาพขึ้นมาใน Photoshop CS5 2. ทำการ Copy Layer ภาพขึ้นมา โดยกดปุ่ม Ctrl J 3. คลิกที่ Layer 1 แล้วไปเปลี่ยนโหมดภาพ โดยไปที่ Image Mode Lab Color จะแสดงหน้าต่างขึ้นมาถามว่า ต้องการผลึกภาพเป็นภาพเดียวกันหรือไม่ ให้คลิกไปว่า ไม่ 4. จากนั้นก็คลิกที่ Layer 1 แล้วคลิกที่บล็อกของ Channel 5. คลิกที่ Layer Lab แล้วกดปุ่ม Ctrl M ถ้าหากใช้ Ctrl M ไม่ได้ ให้กดที่ Image Adjustment Curve สำหรับปรับค่า Contrast 6. เราจะได้หน้าต่างปรับ Curve มานะคะ ให้เลือกตรง Channel ในหน้าต่างต้องปรับ Curve เป็น Lightness ทีนี้เราก็ทำการลากเส้นโค้งให้เป็นรูปคล้ายๆตัว S พอปรับเสร็จแล้ว ให้เลือกโอเค 7. ให้เปลี่ยนตรงช่อง Channel จาก Lightness เป็น A ปรับโดยดึงตัวที่อยู่ด้านบนไปทางซ้าย ตัวที่อยู่ด้านล่างไปทางขวา โดยให้ตัวบนกับตัวล่างไปถึงอย่างละเท่าๆกัน พยายามให้จุดที่เราลากอยู่ชิดขอบล่างขอบบนเข้าไว้นะคะ 8. แล้วก็เปลี่ยนไปทำงานกับ Channel B บ้าง วิธีการคล้ายๆกัน คือ ดึงตัวบนไปทางซ้าย ดึงตัวล่างไปทางขวาอย่างละเท่าๆกันนะคะ 9. ปรับเสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ เราจะเห็นความแตกต่างของภาพนะคะ สีจะสดมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน